大家好 สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะกับพูดจีนเก่งนะคะ เริ่มต้นปีเสือแบบนี้นะคะ ด้วยคลิปนี้เลยค่ะ十二生肖นะคะ ก็เป็น 12 ปีนักษัตรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า 12 ปีนักษัตรในภาษาจีนนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เอาเป็นว่ามาเริ่มต้นกันที่คำศัพท์ที่แปลว่าปีกันก่อนนะคะ ปีในภาษาจีนนะคะ เราใช้คำว่า เหนียน เหนียน โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เริ่มจากปีชวดก่อนเลยนะคะ ก็ตามลำดับไปเลยเนาะที่ชวดฉลูขานอะไรแบบนี้นะคะ มาเริ่มกันที่ปีชวดค่ะ ปีชวดก็คือปีหนูนั่นเองนะคะ ภาษาจีนเนี่ยเราใช้คำว่า 鼠年鼠年ก็ปีนี้ก็คือปีหนูนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าสูนะคะ ก็คือเหลาสูที่แปลว่าหนูนั่นเองนะคะ ปีต่อมาค่ะคือปีฉลูกันบ้างนะคะ ฉลูก็คือปีวัวเนาะ ปีวัวภาษาจีนก็คือหนิวเหนียน หนิวเหนียน หนิวนะคะก็คือวัวนั่นเองนะคะ หนิวเหนียนก็คือปีวัวหรือปีฉลูนะคะ ปีต่อมาค่ะ ปีที่3นะคะ คือปีขานซึ่งก็คือปีนี้นั่นเองนะคะ ปีเสือนะคะ ภาษาจีนนะคะ เราเรียกว่า หูเหนียน หูเหนียน ก็คำนี้นะคะก็คือปีขานหรือปีเสือนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าหูนะคะก็คือเสือนะคะ ต่อมาค่ะ ปีเถาะเนาะชวดฉลูขานเถาะปีเถาะก็คือปีกระต่ายนะคะ ภาษาจีนนะคะก็คือคำว่า ทู่เหนียน ทู่เหนียน คำนี้นะคะก็คือปีกระต่ายหรือปีเถาะเนาะทู่ก็คือทู่จื่อที่แปลว่ากระต่ายนั่นเองนะคะ ปีต่อมาค่ะ ปีมะโรงนะคะ หรือที่หลายๆคนเรียกว่าปีงูใหญ่นะคะ หรือว่าปีมังกรนั่นเองเนาะ ภาษาจีนนะคะก็คือคำว่า หลงเหนียน หลงเหนียน ก็หลงที่แปลว่ามังกรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหลงเหนียนก็คือปีมะโรงนะคะ ต่อมาค่ะเป็นปีงูเล็กกันบ้างนะคะ หรือว่าปีมะเสงนั่นเองเนาะ ปีมะเสงก็คือเฉอเหนียน เฉอเหนียน ก็คำว่าเฉอนะคะก็คืองูนะคะ เพราะฉะนั้นเฉอเหนียนก็คือปีมะเสงหรือว่าปีงูเล็กนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อนะคะกับปีต่อมากันเลย มะเสงแล้วก็เป็นมะเมียเนาะ มะเมียนะคะ หรือว่าปีม้านั่นเองนะคะ ม้าภาษาจีนคือหมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีม้าเราก็จะใช้คำว่า หมาเหนียน หมาเหนียน ก็คือปีม้าหรือว่าปีมะเมียนั่นเองนะคะ ปีต่อมาค่ะ มะเมียกันแล้วก็ต้องเป็นมะแม่นะคะ หรือว่าปีแพะนั่นเองนะคะ ภาษาจีนนะคะ เราใช้คำว่าหยางเหนียน หยางเหนียน ซึ่งหยางนะคะก็คือแพะนั่นเองนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปก็คือปีมะเมียมะแม แล้วก็ปีวอกใช่ไหมคะ ปีวอกก็คือปีลิงนั่นเองนะคะ ลิงเนี่ยภาษาจีนคือคำว่าโหจื่อใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีลิงเราจะใช้คำว่าโหเหนียน โหเหนียน ซึ่งก็คือปีวอกหรือว่าปีลิงนั่นเอง โอเคค่ะ ต่อมากันเลยเป็นปีละกานะคะ หรือว่าปีไก่นะคะ ไก่ภาษาจีนคือจีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีไก่หรือว่าปีละกาเราก็จะใช้คำว่า จีเหนียน จีเหนียน ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ 2 ปีสุดท้ายนะคะ ปีไก่กันไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็นปีจอกันบ้าง ปีจอซึ่งก็คือปีหมานั่นเองนะคะ หมาภาษาจีนคือคำว่าโก โก เพราะฉะนั้นปีจอหรือว่าปีหมาเนี่ย เราก็จะใช้คำว่าโกเหนียน โกเหนียน แบบนี้นะคะ และต่อมาเป็นปีสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็คือปีหมูนั่นเอง หรือที่พูดง่ายๆว่าปีกุนนะคะ หมูภาษาจีนคือจู เพราะฉะนั้นปีหมูก็จะเป็น จูเหนียน จูเหนียน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ 12 ปีนักษัตรนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยง่ายไหมคะ ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราเนี่ยรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัตว์นะคะ ก็ 12 ตัวนี้เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยสำหรับ 12 ปีนักษัตรนี้นะคะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่านะคะ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่กับสาระดีๆในครั้งหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย 再见。